สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูจะพาพี่ๆนะคะ มาชมรถรุ่น M รุ่นฮิตนะคะ ที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะและรุ่นขายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คันแรกนะคะเป็นคูโบต้า M8808 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีสวยสีเดิมทั้งตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ผ่านการทำสี รถจดทะเบียนใช้งานปี 2565 นะคะ เลขไมล์ใช้งานหลักพันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ใช้งานได้เป็นปกตินะคะ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะคะ รั่วซึมรอยเยิ้มไม่มีถังน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ยังสวยอยู่เลยค่ะลูกค้า ช่วงล่างคือเดิมๆนะคะ ลูกค้าจ๋าสีเดิมนะคะ เวทถ่วงมีให้1คู่นะคะสำหรับคันนี้ ด้านหลังรั่วซึมรอยเยิ้มไม่มีกล่องเก็บอุปกรณ์มีให้ครบนะคะ ส่วนผานหลังนะคะ ติดเป็นผานพรวน7ของตราช้างนะคะ ลูกค้าอยากได้ผานพรวน หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นผานบุกเบิกนะคะ ใช้งานแบบไหนก็สามารถแจ้งน้องเซลล์ได้เลย และอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นรุ่นอะไร แต่ว่าคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะแล้วก็ใบดันดินหน้าคือสวยมากนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลย ถ้ารุ่นขายดีรุ่น M คูโบต้า M9540 ค่ะแม่ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าคูโบต้า 95 แรงม้าคือสวยมากนะคะ สีสวยสีเดิมนะคะ ลูกค้าเวลาซื้อรถรุ่นนี้บอกเลยว่าจะไม่มีใครที่แบบว่าอยากจะทำสีเลยนะคะ เพราะสีเดิมคือสวยมาก เวทถ่วงคือมีให้อยู่แล้ว1คู่นะคะ ติดเป็นผาน4นะคะของตราเพชรนะคะ ได้เป็นผานใหม่ของตราเพชรไปเลย รั่วซึมรอยเยิ้มไม่มีนะคะ ลูกค้า ตรงไหนมีตำหนิตรงไหนอยากให้ทำให้ใหม่นะคะ หรือว่าอยากให้เก็บงานตรงไหนแจ้งได้เลยจะเก็บให้ได้ทุกจุดเลย อุปกรณ์ทุกคันแถมให้2ชิ้นไปเลยจ้ะแม่ ใบดันหน้าและผานหลัง M95 ราคาเริ่มต้น 1,50,000 บาทนะคะ ลูกค้า สำหรับใครที่สนใจนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่ถ่ายมาให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เผื่อใครอยากเห็นเป็นรูปภาพนิ่งนะคะ ก็สามารถนะคะดูได้เลยที่ท้ายคลิปที่น้องลงไว้ให้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้เลยค่ะลูกค้า 0942640798 0858529515 ค่ะ 0652821688 และ 0964410190 ค่ะ รถสวยสภาพเกรดดี เงินสดเงินผ่อนเงินดาวน์นะคะ บอกเลยว่าอย่าไปที่อื่นมาที่นี่เลยแม่ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่น ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ